โอ้ยอย่าหนีไปไสเด้อ บ้านมางามแต่ปลามันพุ่นน่ะ
ก็แล้วแต่มึง
<laughs> แล้วแต่มึง <laughs> ที่นั่นแล้วก็ยังว่าโอ้ยหมู่ข่อยนับถือแล้วหลายเอาลูกชายให้ไปให้อยู่กับเราเลย
พ่อค้า
เออ กูอันนี้แหละ เขาซื้อหยังบอกว่าเดี๋ยวนี้ก็ลืม อาจารย์หม่องอาจารย์หม่อง พี่น้องเอ้ยเห็นปลามันบ่พุ่นน่ะ
เอ๊ะ
ปลามันพุ่นน่ะ ขี่ฝาทุกคน โอ้ยปลามันงามหลายเจ้าต้มตรงน้ำทาเนี่ยจะมันไปวัดเด้อนี่เด้อไปวัดอีกพี่น้องมามาผู้ใดสิไปวัดนำกันอีก ไปวัดป่าศรีชมชื่นกุมภวานี่แหละวัดอาจารย์หมอง ใก <coughs> ล้สิฮอดเลี้ยวมองเลี้ยวต้น ฮอดป่ามันแล้วนี่ฮอดลานมันแล้วนี่ บ้านโนนม่วง เอ๊ะมันน่าสิออกไปได้เนาะบ้านโนนม่วงแล้วเนาะ น่าสิสอดออกไปพุ่นได้
ก็จังว่าล่ะ
คันถามเราเราสิว่าแล้วแต่มึง <laughs> คันหลงทางได้กลับมาใหม่เด้
บ่ล่ะกด จี พี เอส เบิ่งออกมันสิบอกทางเข้าทางนั้นทางนี้ตัว
กดแต่นี่บ่
อืมกดใส่นี่คือกันล่ะ จีพี
เดี๋ยวให้เฮาได้จักเบิดนาทีก่อน
เอส วัดป่าศรีชมชื่น
ทันได้ฮอด
จากกุมภาวามา
มันเพิ่งตั้งอันนี้บ่ทันได้
มันสิบอกสองเส้นทางสามเส้นทางบ่ล่ะทางทางเข้า
โอ้ยงามหลายพี่น้องปองไป ปลามันภูเขา
สิบอกเส้นทางใกล้ที่สุด
แต่ว่ามาน้ำปลาน้ำโขกมัน มีแห้งใจอีหลีเด้ อยู่ในตลาดมีแต่รถเสียงปืดปาดปืดปาดอยู่เอ้ยบ่มักผู้ค้าบ่มัก มักทงหน้าจังซี่ล่ะอากาศดีเว้ย แต่ว่ายามมื้อคืนนี่ย้านผีหลอก
อยู่หมู่ตัวเนาะ
หาอยู่ใกล้ๆหมู่เจ้าของต้องอยู่กลางหมู่ เขาต้องอยู่ขอบจังซี้เอออยู่ได้ มันสิอยู่เรือนเจ้าของผู้เดียวเฮ็ดได้สิอยู่ได้
ผู้น้อยเขาถือผีก็ดึงขาขึ้นหน้าขึ้นหลังล่ะ
นั่นล่ะเคยเอ่อ เคยเห็นเขาเฮ็ดว่าเห็น เขาฝันเห็นผีหลอกเขานอนไปแล้วเขาว่าผีหลอกดึงขาเขาน่ะโอ้ย้านแฮง
ดึงขานี่ไปขาผู้นี้คือ ต่ำแต่ขาผู้นี้คือสูงแต่หัวคือต่ำดึงขึ้นดึงลงอยู่นั่นก็บ่ได้นอนแล้ว
นั่นแล้ว <laughs> ผู้ใดขี้ฟ้าก้อนนี่อย่ามาเด้อยามผมมาวัดน่ะ ไปทางใดก็ไปซะก่อนเอาอยู่จังสิเบิดมื้อคือสิเย็นไว้นี่ บ่ต้องแดด
อืมเย็นนี่ละ
แบบนี้ล่ะบ่ต้องแดดอากาศก็ไปพอไปพอมาอยู่ อยู่โดนๆเด้อขี้ฟ้าก้อน
นี่นี่ไกลนี่บ่แดด
อย่าลืมกอไผ่เฮาเด้อ ไปถอยคืนมาหาอีแม่ พุ่นน่ะป่ามันพุ่นพี่น้องป้องปายเอ้ย
ก็อยู่รอบหม้อง อยู่รอบหม้องเราเห็นเรือนสองชั้นนี่ล่ะ
โอ้ยแดดปานนี้ก็ได้เฮ็ดป่ามันก็ได้พ่อก็หากินหาอยาก
โอ้ยมันเลือกบ่ได้เนาะ
อืมพุ่นน่ะงามแฮงพุ่นน่ะ ข้อยก็เคย
เฮ้ยวิวแหม สามร้อยหกสิบองศา
มันเป็นมันเป็นพื้นที่สูงๆต่ำๆแล้วมันเลยงามเนาะพุ่นน่ะฟังทั้งพุ่นคือกันพุ่น
ภูเขา
มันคือทางหนองแสงเนาะ
แล้วก็ที่
วัดป่าสีส้มชื่นอยู่ทางอันเอ่อกุมภวาเด้อค่ะเด้อผู้ใดสิมาหา ปู่เราก็มานะ ปกติก็เอิ้นอาจารย์หม่องแล้วบ่ค่อยเอิ้นแล้วปู่ซื่อๆดอก สร้างบ่พอเฮ็ดปวกจักหมู่บักใหญ่กะตาบักใหญ่นึงเนาะ โอ้ยสิไปแกงอยู่วัดสู้กินเลย ยืมพื้นที่
ก็แต่กระตาได้เห็นกว่ากันแล้ว
<laughs> ยืมพื้นที่ สามนาทีนะ พุ่นน่ะขี้ฟ้าก้อนนี่อย่าพังหนีเด้อมันสิแดดร้อนเบิ่งในป่ามันก็แห้งสโลอยู่ ป่าเขาก็แห้งแล้วเดี๋ยวนี้ ป่าเขาก็แห้งแล้ว หมาดุโอ้ย ย่านย่านคือหยังย่านหมาย่านโพดย่านโพ ใครสิฮอดป่าอันนั้นล่ะตัวนี้ คือสิก่อไผ่แล้วตัวนี้
ทอดมันห้องน้ำมาว่า ทางน้ำ
ฮะ
นี่ทางน้ำ
จักหน่อยก็ก่อไผ่แม่นบ่นี่
อืม
โอ้ทางน้ำมาเอาไปเบิดแล้ว อ๋อเขาเจ้าอั่นเอาน้ำเข้าไปแล้วคนมาเก็บแล้วก็ไปมาเอาน้ำมาวางไว้นี่
อืม
เขาเจ้าก็มาส่งต่อ
ส่งตอนนี้
พุ่นล่ะไทในบ้านพุ่นล่ะออกมาเอาซุมเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนพุ่นออก ซุมใดรู้จักเอาอั่น ห่มมากางคือจั่งเขาเจ้าเฮ็ดมันไคซั้นเดะ โลกาก็เอาแนวมากางห่มน่ะบางคนร้อนพอตายบ่จักเอามา สมัยพัฒนาแล้วก็อย่าสุไปแบบดึกดำบรรพ์แล้วแหม ยังแต่มันสิติดแอร์
อันนี้วัดยัง
<laughs> ตัวดำนา
อันนี้วัดยังนี่
อ่านบ่ทัน อย่าพึ่งแดดอย่าพึ่งแดดเทวดาก็ได้ มันร้อน ก็แดดอีหลีอยู่หม้องใดก็แดด ข้าวสิได้กินบ่น้อเทวดาก็ได้ สิบ่ได้แห่แมวติบัดนี้ พุ่นน่ะคันเขาเจ้าฟันอันนั้นอยู่เอาห่มมากั้งเออมันก็สนุกเฮ็ดเนาะเอาตั้งไว้เทิงรถน่ะ ก็อย่าทรมานเจ้าของหลายแก้ไขได้อยู่ ห่มกันละร้อยสองร้อยเท่านั้นล่ะ เออวิวแบบนี้งามแฮงแหละนี่ปานถนนไปเมืองนอก สองข้างทางเป็นป่าแหม หิวข้าวแล้วเด้อ จนสิเที่ยงแล้วข้าวเช้าวันกินจักค่ำ ผู้ใดก็เหลียโตนแหน่เด้อพากันตากแดดนี่กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ กดเข้าไปหลายๆเนี่ย โอ้ ป้าดเข้าป่าที่สมัยแห่งแท้ใช่ไหม เริ่มทายบ่ทันเข้าป่านี่ มันยังเป็นดินทรายซะแล้วมันก็ สมพ่อเพิ่นว่าเดือนเจ็ดเดือนแปดมันสิแล้งเด้อว่าซั่นเด้ อ่าอีแม่เฮา แม่ได้กินเหล้าแล้วมื้อนี้ ถอดอันนี้ออกก่อน โอ้ยอีแม่ลูกมาหาละเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ มากินข้าวนะคะมากินข้าวนะคะ เออ บ้านคำแสนบ่บ้านคำแค้น <laughs> รอดเป็นตา รอด รอดเอ้ยเป็นตาฮอด
จังซี่ว่าซั่น
รอดเป็นตาฮอดวัดพ่อมือนี่
เอาบ่ฮอดเอ๊ะบ่ได้ย่างเนาะ ไปฮอดวัดแล้วมัน สิไปไสก็ไปตัวบ่ได้
เว้หน้าเว้หลังอยู่เป็นตาฮอดวัดพ่อไทเฮานี่มาลงมาลงมาลงมาหิวข้าวแฮง
มามา เสียจะบ่มานำบ่ เออกินทั้งรถนี่ล่ะ
กินนี่ละเอา
โอ้ยเนาะ นายคน
นั่งขึ้นกูแล้ว บ่เฮานั่งพื้นผิดไปหยัง เพียเพียลงมาพี่ ลงมาลงมา
หมดเด้หมดเด้
หมดหมด
ฮะ
เฮาเอาไม้ไปกินก็ได้
เออนี่นี่
เอาอันนี้มาเอาอันนั้นลงมาเอาอัน
น่ากินที่นี่นะ
เอาถุงมาให้จักหน่อยนะ
กินได้ก็พากัน ยากกินใส่ก็กินโลด
โอ้ยที่หลังเก่าสาดเนี่ยหันเด้อ
ไว้ นั่นล่ะเขาเจ้าของสิไปใส่มาใส่แล้วใส่รถไปโลดรถน่ะ
เงืดหลาย เงืดเงืดรถ
คันบ่คันรู้ว่าสิมากินข้าวปลาจังซี่ข้อยเอามาหมดนั่นล่ะ
เนาะ
อืม